เลิกจริงอีกคู่ พระเอกดังรับเลิกดาราสาวเดือนกว่ายังรักหวังดีกันอยู่เสมอ ข่าวลือสู่ข่าวจริงว่าเลิกกันแล้วระหว่างแม็กซ์ณัฐพลกับมุกวรนิษฐ์ ที่มีการยืนยันจากสาวมุกว่าโสดแล้วจริงๆแต่งานนี้ก็ทำหลายคนสงสัยว่าเลิกกันเพราะเหตุใด และอยากฟังจากฝ่ายชายพูดบ้างจนกระทั่งล่าสุดทางด้านหนุ่มแม็กออกมาเคลื่อนไหวแล้ว โดยหนุ่มแม็กได้เปิดใจว่าเราเลิกกันน่าจะประมาณเดือนกว่าๆแล้ว ตอนนี้เราเป็นพี่น้องกัน ยังคุยกันได้ยังคุยยังติดต่อกันอยู่ส่วนที่ว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกการคบหากันมันก็มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันอยู่แล้ว แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของความคิดที่เราไม่ตรงกันมากกว่า และเราก็ตัดสินใจกันดีแล้ว คุยกันดีแล้วและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เราหวังไว้ เราก็แค่ไปต่อและให้เกียรติกัน เวลามีเรื่องอะไรมันก็อยู่ที่ว่ามันอาจจะเป็นที่ตัวผมบางครั้งที่อาจจะไม่ได้แก้มัน หรือว่าผมอาจจะปล่อยผ่านบางเรื่อง หรือว่าบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราคุยกันแล้วควรจะเป็นแบบนั้นแต่เราก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นกัน ซึ่งมันไม่ใครผิดไม่มีใครถูก เราคุยกันตลอดในเรื่องความสัมพันธ์ว่าแบบถ้ามันเป็นอย่างนี้ขึ้นมาจะทำยังไง ถ้าเป็นแบบนี้เราจะโอเคกันไหม เพราะว่าเริ่มต้นด้วยความจริงใจกับน้องและน้องก็จริงใจกับผมมาก ก็ต้องขอบคุณน้องจริงๆในเรื่องนี้ แล้วก็เคารพการตัดสินใจกันตอนที่ตัดสินใจก็เฮิร์ตครับ เราไม่ค่อยแสดงออกก็ทำงานทำงานทุกวันต้องใช้ชีวิตครับ จะกลับมาเหมือนเดิมไหมผมไม่รู้ว่าในอนาคตเราสองคนจะโตกันอีกขนาดไหน ถ้าตอนนั้นเรามาเจอกันแล้วมันยังใช่อยู่ ผมก็พร้อมเหมือนกัน แต่ถ้าตอนนี้เป็นแบบนี้แล้ว และถ้าเราตัดสินใจกันดีแล้วเราให้เกียรติกันจริงๆแล้วก็อยากให้เขามีความสุขที่สุด